ปื๊ด พี่น้อง พามาเบิ่งบักถั่วดินค่ะ ถั่วดินถั่วลิสงค่ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ้ย ปลูกในไฮ่นาค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ สะออนคัก สะออนแหน่เนาะ เบิ่งปลูกเป็นร่องเป็นแถว เบิ่งกำลังจ่อดอกบ่ครับพี่น้อง เบิ่งกันนะ โอ้โห งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กำลังสิเฮ็ดเข็ม จ่อเข็มแทงเข็มลงไป สะออนบักถั่วดินแปลงนี่ค่ะ งามคักงามแน่ เพิ่นใส่ปุ๋ยหยังล่ะเฮ้อ โอ้ ป๊าด ได้บ่น้อยเด้ค่ะนี่ เบิ่งนี่บักถั่วดิน ไร่สองไร่พุ้นเด้อนี่ พุ้น ทางพุ้น โอ้ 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 สะออน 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 สะออนแฮงค่ะพี่น้อง บักถั่วดินมันกิโลละจักบาทซุมื้อนี่ 25 30 พุ้นเด้เนาะ เบิ่งแหน่ เพิ่นเฮ็ดได้งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง หญ้าก็บ่มีพอตัด แล้วเบิ่งของเพิ่นสะออนคัก เพิ่นเฮ็ดได้เนาะ โอ้ย สะออน สะออนค่ะพี่น้อง สะออนแฮง พุ้นอีกสวนหนึ่งเพิ่น งามแฮง งามแฮงค่ะ